สวัสดีเจ้า วันนี้มาเป๋นสาวป่า มาหาเห็ดกับเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ นี่ นี่ เห็ดนี่อย่างงามนี่ มาเด้อ นี่เห็ดไข่มั้งนี่ นี่เห็ดไข่มั้งนี่ นี่ ได้เห็ดไข่ เห็ดหยังน้อ เห็ดหยังน้อ มันคือเห็ดอีหยัง คนมาหาแต่เปิ้น แต่เฮาบ่ฮู้จักเห็ด เห็ดอีหยังเนาะ เห็ดอีหยัง ออกเยอะออกแยะเหลือเกิน แม่ย่าออกจากป่ามาแล้วนะ ได้เห็ดตั้งเยอะเลย ได้เป๋นตะกร้านะเจ้า นี่เห็ดนี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่นก เห็ดไข่ขาว นี่เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่กลมๆ กลมๆ กลมๆ นี่ เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ หาเห็ด หาเห็ด ตะกร้าเลยเจ้า วันนี้เฮามาหาเห็ดเนาะ